ครับเพื่อนๆผมอยู่ที่ริมคลองรอหนึ่งนะตอนนี้อยู่ในเขตอำเภอบางกล่ำนะ วันนี้ออกมาเดินนอกเมืองอีกแล้วนะ ครับแนะนำเพื่อนๆออกกำลังกายนะดูแลสุขภาพตัวเองนะเพราะว่าหมอสันบอกว่า อย่าไปพึ่งพาบุคลากรทางการแพทย์นะเพราะว่า บุคลากรทางการแพทย์นี่ ก็สุขภาพไม่ดีนะ เพราะว่าผมไปพอเราไปโรงพยาบาลบางทีก็ เขามีการวิจัยแล้วตรวจประเมินหมอแล้วบุคลากรทางการแพทย์นี่ ก็มีค่าความดันค่าไขมันในเลือดที่สูงอยู่นะเพราะ ว่าหมอเขาเป็นแค่หมอแต่ว่าบางที การดูแลตัวเองนี่มันต้องอาศัยตัวเองนะเขาเรียกว่าพึ่งพาตัวเองนะครับในการกินในการเลือกที่จะกินแล้วก็ เลือกที่จะดูแลตัวเองโดยการเลือกอาหารที่เรากินนะ แล้วก็กินอาหารให้มันพอดีพอเหมาะแล้วก็เลือกกลุ่มอาหารที่มันปลอดภัยกับเราด้วยนะครับนะโอเคนะครับ อาหารที่ปลอดภัยก็คือเขาเรียกว่า อาหารที่เป็นอาหารสดใหม่นะ อาหารสดใหม่ๆแล้วก็พวกผักสดเลยนะ ครับ แล้วก็ ออกกำลังกายแต่พอเหมาะนะครับนะ ออกกำลังกายบ้างครับวันนี้ผมก็เดินมา ตอนนี้เดินมาผมว่าน่าจะเกือบ2กิโลกว่าแล้วน่าจะเกือบ2 โลแล้ว วันนี้น่าจะประมาณเกือบ10 โลได้นะเก็บเล็กเก็บน้อยไปครับนะ ไม่ค่อยฟิตช่วงนี้ ถ้าฟิตจะวิ่งเลย แต่ว่ามันไม่ช่วงนี้ไม่ค่อยฟิต เดินไปก่อนนะ เดินทำใจไปก่อนนะครับ นะ เดินคนเดียวนะดู บรรยากาศเงียบๆนะสบายดี <laughs> นอกเมืองผมชอบนะ บางทีก็มานอกเมืองบ้างไม่มีรถ โอเคครับสวัสดีครับ